สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรบำรุงผิวหน้าค่ะ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้ดีมากเลยนะคะ ส่วนตัวมุกที่ใช้นะคะ คือชอบสูตรนี้มากเลยค่ะ ก็เลยอยากที่จะนำมาแชร์นะคะ ซึ่งสูตรนี้ก็ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยทำให้ผิวอิ่มน้ำยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยค่ะ ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสด้วยนะคะ ส่วนขั้นตอนวิธีทำก็ง่ายมากเลยค่ะทุกคน เราไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนผสมตัวแรกที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือครีมนีเวียตลับสีน้ำเงินค่ะ ถ้าใครที่ไม่มีก็ใช้เป็นโลชั่นของนีเวียก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นเจลวัสลีนก็ได้ค่ะ ส่วนตัวมุกนะคะคือชอบครีมนีเวียตลับสีน้ำเงินมากๆเลยค่ะ เพราะว่าใช้ดีมากๆเลยนะคะทุกคน ในสูตรนี้เราจะใช้ครีมนีเวียหนึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้เจลว่านหางจระเข้ค่ะ ถ้าใครที่มีเจลส้ม เจลเลมอน หรือว่าเจลมะเขือเทศก็ใช้เป็นตัวนั้นก็ได้นะคะ เจลว่านหางจระเข้ก็ให้เราใช้ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือว่า baby oil หรือน้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันอัลมอนด์ก็ได้ค่ะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ แล้วก็ยังช่วยป้องกันแสงแดดด้วยค่ะ ช่วยลดจุดด่างดำต่างๆด้วยนะคะ ช่วยทำให้ผิวใสยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ในสูตรนี้เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือว่า baby oil หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ถ้าทำไม่หมดก็เก็บไว้ตามอุณหภูมิห้องหรือจะเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้ค่ะ
สำหรับขั้นตอนวิธีการใช้สูตรนี้นะคะ ก็ให้เราใช้สูตรนี้ทาบำรุงผิวหน้าของเราช่วงก่อนนอนได้เลยค่ะ ก็ทาทิ้งไว้ตลอดทั้งคืน ตื่นเช้ามาค่อยล้างออกนะคะ หรือถ้าใครที่อยากจะใช้เป็นมาร์กก็ได้นะคะ ก็มาร์กหนาๆทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที แล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ ส่วนคนที่มีผิวมันก็ล้างออกด้วยสบู่หรือว่าโฟมล้างหน้านะคะ สูตรนี้สามารถที่จะใช้บำรุงผิวหน้าของเราได้ทุกคืนค่ะสำหรับช่วงเช้านะคะ ใครอยากจะใช้สูตรนี้ก็ได้ค่ะ ก็ทาบางๆ เสร็จแล้วก็ทากันแดดแล้วก็แต่งหน้าได้ตามปกติเลยค่ะ สูตรนี้ก็ใช้ได้ทุกวันนะคะ ส่วนคนที่มีผิวที่แพ้ง่ายก็ควรที่ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ เพราะว่าสภาพผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ อาจจะแพ้ส่วนผสมได้ค่ะ ก็ไปทดลองทำกันดูได้นะคะ เป็นสูตรที่มุกชอบมากๆอีกสูตรหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็อยากที่จะนำมาแชร์เพื่อนได้นำไปทดลองทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนละค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ